สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธี ทำผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายนะคะนะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายเปิดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะเราก็จะอัดผ้ากาวนะคะ ข้างในให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เย็บเกล็ดนะคะ ข้างหลัง2เกล็ดข้างหน้า4เกล็ดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วมาดูวิธีทำตรงนี้นะคะ เราจะป้ายแบบเปิดอย่างนี้นะคะ เป็นป้ายเปิดนะคะผ้าถุงเนาะแล้วจะไม่มีการต่อด้านข้างนะคะ จะไม่มีตะเข็บข้างนะคะ ตัวนี้เนาะ ผ้าถุงตัวนี้จะไม่มีการตัดลายทิ้งนะคะ เราก็จะใช้ผ้าถุงทั้งผืนเลยนะคะ มาเย็บเป็นผ้าถุงป้าย แล้วก็ป้ายเปิดนะคะ แล้วเพื่อที่จะให้ทรงสวยนะคะ เราก็จะมาทำการติดกระดุมตรงนี้นะคะ ล็อกไว้นะคะ สำหรับสะโพกนะคะ ตัวนี้เนาะสะโพกเขาจะพอดีกับรูปร่างของลูกค้านะคะ เราก็ติดกระดุมไว้นะคะ กันไม่ให้เขาเปิดเกินไปนะคะ ตรงนี้เนาะเราก็ติดตะขอนะคะ ข้างบนเนาะติดตะขอ2คู่นะคะตรงนี้1คู่นะคะ แล้วข้างในนี่1คู่เนาะ ตัวนี้นะคะขอบก็ตามปกตินะคะ แล้วตรงชายนะคะ ชายเขามาดูนะคะ ทุกคนชายเขาเราก็จะเย็บก่อนที่เราจะเย็บนะคะ เราก็พับขึ้นนะคะ เชิดขึ้นมานิดนึงเนาะ นะคะเฉขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ชายเขายกขึ้นนะคะ เวลาใส่แล้วจะไม่หย่อนห้อยเนาะข้างในก็เหมือนกันนะคะ ข้างในก็พับขึ้นนะคะเนาะเราก็จะพับขึ้นมาเฉขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาไม่ห้อยนะคะ ไม่หย่อนลงมานะคะ ด้านในเนาะเราก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะเวลาใส่ขอบนะคะเวลาใส่ขอบนะ เราก็จะยกนะคะยกตรงนี้ขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะตรงขอบนะคะนะ ตรงนี้นะคะเราจะยกนะคะ ยกขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ คือเหมือนกับยกขึ้นมาให้เขาดึงขึ้นมานิดหน่อยนะคะเหมือนกับเราจะทำให้ผ้าถุงไม่หย่อนห้อยนะคะนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างในนะคะก็เปิดตลอดเลยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ตัดผ้าทิ้งนะคะเราก็ เป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีตะเข็บข้างเนาะข้างในนะคะ ก็จะได้เป็นผ้าถุงที่สวยงามนะคะ เป็นผ้าไหมนะคะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ